ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ฟานไดค์ไม่กังวลเรื่องฟอร์มหงส์เฟอร์กิล ฟานไดค์กัปตันทีมลิเวอร์พูลปัดเป่าทุกความกังวลใดๆที่ลิเวอร์พูลจะพลาดโอกาสในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกประตูตีเสมอของดิโก้โชต้าเพียง 22 วินาทีหลังลงมาเป็นตัวสำรองทำให้หงส์แดงแบ่งแต้มกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาทีมของอาร์เนอร์ สล็อตชนะแค่ 3 จาก 7 เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกแต่ยังมีแต้มนำฟอเรสต์ถึง 6 คะแนน พวกเขายังแพ้ในเกมแรกของรอบรองชนะเลิศคาราบาวคัพต่อสเปอร์ 0-1 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วโอ้ตอนนี้เรากำลังวิกฤตงั้นเหรอกองหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์กล่าวแบบติดตลกมันก็แค่ยืนยันได้ว่าพรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่ยากซึ่งคุณต้องเจอกับคู่แข่งที่ดีมากมันยากเสมอเหมือนเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในบ้านกับผู้จัดการทีมคนใหม่และแผนที่พวกเขาแสดงให้เห็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับทีมใหญ่ทุกเกมมันยากเราต้องหาทางเอาชนะให้ได้และผมคิดว่าถ้าเราเล่นได้แบบครึ่งหลังและสู้ต่อไปพยายามต่อไปหาโอกาสต่อไปผมมั่นใจว่าเราจะทำประตูได้เหมือนที่เราทำมาตลอดทั้งฤดูกาลทีมจ่าฝูงต้องตกเป็นฝ่ายตามหลังถึง 5 จาก 7 เกมหลังสุดในลีกรวมถึงเกมเสมอแมนเต็ด 2-2 โดยฟานไดค์ยกย่องคาแรคเตอร์ของพวกเขาดาวเตะวัย 33 ปีกล่าวเสริมว่ามันแสดงให้เห็นถึงความอดทนไม่มีใครอยากไล่ตามหลังเราต้องทำงานต่อไปและทำให้ทุกคนอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นสิ่งที่เราทำได้คือพยายามทำผลงานให้ดีขึ้นในเกมถัดไป มาร์ค ดักลาสและ The I Paper Sport รายงานว่าแม้ว่าลิเวอร์พูลจะทำการวางให้มิลอส เคอร์เคสแบ็กซ้ายดาวรุ่งวัย 21 ปีจากบอร์นมัธเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพในอันดับหนึ่งของพวกเขาในตำแหน่งนี้แต่หากว่าทีมหงส์แดงไม่สามารถคว้าตัวเข้ามาได้พวกเขายังคงมีเป้าหมายอันดับที่ 2 วางเอาไว้แล้วเช่นกันและนั่นก็คือรายานไอนูรีแบ็กซ้ายวัย 23 ปีจากวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์โดยเขาได้รับการจับตามองและเฝ้าติดตามมาตลอดจากที่ผ่านมาเช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามเป็นที่เข้าใจได้ว่าริชาร์ดฮิลอดีตผู้อำนวยการกีฬาของลิเวอร์พูลนั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทางเคอร์เคสอย่างมากและเขาเองก็เป็นคนที่พาตัวเขาย้ายมาที่บอร์นมัธเองด้วย เจมส์ เพียสนักข่าวจาก The Athletic เปิดเผยว่าลิเวอร์พูลจะซื้อผู้เล่นเข้ามาสู่ทีมในเดือนมกราคมนี้ก็ต่อเมื่อเจอคนที่ใช่เท่านั้นนอกจากจะมีการติดตามสถานการณ์ของควีชาคอเลสเคเลียปีกตัวเก่งของนาโปลีแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับความสนใจของนักเตะรายอื่นเป็นพิเศษเนื่องจากจุดยืนของสโมสรลิเวอร์พูลนั้นชัดเจนว่าหากพวกเขาจะเซ็นสัญญากับผู้เล่นรายใหม่ในเดือนมกราคมก็ต้องมีข้อตกลงที่สมเหตุสมผลด้วยไม่ว่าจะเป็นทางการเงินบวกเป็นผลประโยชน์ระยะยาวของสโมสรเท่านั้นและล่าสุดเจมส์เพียสเองก็ออกมาปฏิเสธความสนใจที่ลิเวอร์พูลมีต่อสเตฟานโน ซิมาร์ตไปแล้วด้วยเช่นกันนะครับ แทนเทรนต์หงเปิดฉากทาบคิมิชร่วมรังลิเวอร์พูลได้เริ่มต้นเจรจากับโจชัวคิมิชเพื่อคว้าตัวเข้ามาแทนที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนที่ซอแวลอำลาถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลสัญญาของอเล็กซานเดอร์โนกับหงแดงกำลังจะสิ้นสุดลงและคาดว่าจะย้ายไปกับเรอัลมาดริดแบบไม่มีค่าตัวลิเวอร์พูลยังคงมีความหวังว่าเขาจะอยู่ต่อหากพวกเขาตอบสนองความต้องการ2ข้อของแข้งท้องถิ่น อย่างไรก็ตามแบ็คขวารายนี้ยังคงเป็นผู้เล่นที่มีแนวโน้มมากที่สุดจาก3ผู้เล่นที่กำลังจะหมดสัญญาของสโมสรที่จะย้ายออกไปเหนือเฟอร์กิลฟันไดและโมฮัมเหม็ดซาลาห์ตอนนี้ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลจะเริ่มยอมรับว่าโอกาสที่อเล็กซานเดอร์โนจะไม่อยู่นั้นมีมากกว่าอยู่ต่อโดยมีการเดินหน้าหาตัวเลือกระดับท็อปเข้ามาทดแทน ซาชาทาโวลิเอรีนักข่าวชาวเบลเยียมและผู้เชี่ยวชาญด้านการซื้อขายนักเตะให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตว่าลิเวอร์พูลกำลังติดต่อกับตัวแทนของคิมมิชโดยตรงเพื่อทาบทามตัวแบ็คขวาชาวเยอรมันเข้ามาแทนที่ซึ่งอาจทำให้เกิดการเล่นเก้าอี้ดนตรีในช่วงซัมเมอร์นี้ ที่น่าสนใจคือคิมมิชอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับอเล็กซานเดอร์โนหลังสัญญาของเขากับบาเยิร์นมิวนิกกำลังจะหมดลงในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้เช่นกันซึ่งทำให้เขาเองเปิดกว้างพิจารณาอนาคตของตนในการค้าแข้งต่างแดนทาโวลิเอลี่ยังระบุว่าลิเวอร์พูลพร้อมที่จ่ายเงินสูงถึง 25 ล้านยูโรเพื่อคว้าตัวแข้งวัย 29 ปีรายนี้และชดเชยให้กับเสือใต้แทนที่จะเสียตัวไปแบบฟรีๆในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ใครเจ๋งเทียบผลงานซูเบมดี้ปะทะกราเฟนแบกและอูกาเต้เปรียบเทียบผลงานมาตินซูเบมดี้กับไรอันกราเฟนแบกมอยเซสไกเซโดและมาริโออูกาเต้หลังซอแวลได้มาเล่นในพรีเมียร์ลีกให้อาร์เซนอลซีซั่นหน้า อาร์เซนอลขยับเข้าใกล้ที่คว้าตัวมาตินซูบิเมนดี้กองกลางเรอัลโซเซดาดมาเสริมทัพในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้หลังการเจรจามีความคืบหน้าไปเป็นอย่างมาก มิดฟิลด์ทีมชาติสเปนวัย 25 ปีเคยเกือบที่จะย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วแต่กลับลำขออยู่เล่นให้โซเซดาดต่อนอกจากนั้นยังเคยตกเป็นเป้าหมายของแมนซิตี้ด้วยตอนที่โรดี้บาดเจ็บต้องพักยาว หลังจากที่ลิเวอร์พูลไม่ได้ซูบิเมนดี้ก็เปิดทางให้ไรอันกราเฟนแบกกองกลางดัชได้รับบทบาทหมายเลข 6 และหากเทียบผลงานของทั้งคู่ในฤดูกาลนี้รวมถึงมอยเซสไกเซโดของเชลซีและมานูเอลโอกาเต้ของแมนยูออกมาเป็นดังนี้ ผลงาน ซูบิเมนดี้ผ่านบอลเฉลี่ยต่อเกม 56.8 กราเฟนแบก 59.3 ไกเซโด 61.6 อูกาเต้ 45.2 เปอร์เซ็นต์ผ่านบอลแม่นยำซูบิเมนดี้ 84.92 กราเฟนแบก 89.88 ไกเซโด 89.22 อูกาเต้ 90.7% ผ่านบอลในแดนคู่แข่งซูเบมดี้ 24 กราเฟนแบก 29.7 ไกเซโด 29.9 อูกาเต้ 19.8 ผ่านบอลคืนหลังซูบิเมนดี้ 8.5 กราเฟนแบก 10.3 ไกเซโด 8.8 อูกาเต้ 8.4 เสียการครองบอลซูบิเมนดี้ 11.4 กราเฟนแบก 8.8 ไกเซโด 9.2 อูกาเต้ 7.9 ประตูซูบิเมนดี้ 1 กราเฟนแบก 0 ไกเซโด 1 อูกาเต้ 0 เคลียร์บอลซูบิเมนดี้ 41 กราเฟนแบก 28 ไกเซโด 27 อูกาเต้ 11 ตัดบอล ซูบิเมนดี้ 25 กราเฟนแบก 36 ไกเซโด 31 อูกาเต้ 12 ซื้อขายท็อป 10 ตลาดหน้าหนาวตลอดกาลขอขอบคุณบทความจากคอลัมน์ฉันอยากไปเหยียบแอนฟิลด์โดยเจบาร์ตลาดหน้าหนาวของทุกปีมักมีดีลเซอร์ไพรส์ให้เห็นด้วยมูลค่าที่ต้องอ้าปากค้าง ปี 2025 ตังหงิดตังหงิดว่ามีแหงงั้นไปจัดแถวของเดิมว่าใครนอนมา ลำดับ 1 ฟิลิเป้ คูตินโย คูตินโยย้ายจากลิเวอร์พูลไปบาร์เซโลนาเมื่อมกราคม 2018 สนนราคา 135 ล้านยูโร จนถึงบัดนี้ยังแพงสุดประวัติศาสตร์เจตนาบาซ่าเอาคูตินโยไปแทนเนย์มาร์ JR ซึ่งโยกสู่ปารีสแซงต์แชร์กแมงทว่าผลลัพธ์ไม่เข้าท่า ผลงาน 25 ประตู 14 แอสซิสต์ในการเล่น 106 นัด กระทั่งขายขาดไปแอสตันวิลล่า 20 ล้านยูโร เมื่อปี 2022 ลำดับ 2 เอนโซ เฟร์นันเดส กองกลางดีกรีแชมป์โลกกับทีมชาติอาร์เจนตินา 2022 ย้ายจากเบนฟิก้าไปเชลซีเมื่อมกราคม 2023 สนนราคา 121 ล้านยูโร จนถึงบัดนี้ค่าตัวแพงสุดแห่งสหราชอาณาจักรโดยแข้งวัย 23 ปี น่าจะมีคุณค่าระยะยาวมูลค่าประเมินตอนนี้ 75 ล้านยูโร ลำดับ 3 เฟอร์กิล ฟานไดค์ ฟานไดค์น่าจะเป็นผู้เล่นที่ย้ายในเดือนมกราคมและประสบความสำเร็จที่สุดของลิสต์นี้ โดยโยกจากเซาท์แฮมป์ตันมาลิเวอร์พูลต้นปี 2018 สนนราคา 85 ล้านยูโร ร่วมคว้าแชมป์กับหงส์แดงทุกรายการ ปัจจุบันวัย 33 ปียังเล่นได้ในระดับสูงราคาประเมินก็ไม่ตกจนน่าเกลียดราว 28 ล้านยูโร ลำดับ 4 ดูซาน วลาโฮวิช ตอนย้ายจากฟิออเรนติน่าไปยูเวนตุสเมื่อมกราคม 2022 ถูกยกเป็นหนึ่งในหอกดาวรุ่งทรงดีสุดของยุโรป เลทที่ 83.5 ล้านยูโร วลาโฮวิชทำไป 53 ประตูจากการเล่น 123 เกมที่เบียงโคเนรี แต่ลึกๆทีมคาดหวังมากกว่านั้นยิ่งตำแหน่งสกูเดโต ลำดับ 5 มิคไคโล มูริก เดิมปลายทางของมูริกเมื่อมกราคม 2023 คืออาร์เซนอลทว่าเชลซีโชว์เงินถึงปาดหน้าซื้อ 70 ล้านยูโรจากชัคตาร์โดเนตแข้งดีกรีทีมชาติยูเครนเจอความลำบากตลอด 2 ปีแรกที่สแตมฟอร์ดบริดจ์อย่างฤดูกาล 2022 ถึง 2023 เล่นไป 17 เกมทำได้ลูกเดียว ภาพรวม 73 เกมซัดไป 10 ลูก มูลค่าในตลาดตกลงมาเหลือ 30 ล้านยูโร แบบต้องสู้กับความผิดศาลต้องห้ามอีก อันดับ 6 กอนซาโล รามอส มกราคมปีที่แล้วปารีสแซงต์แชร์กแมงสอยรามอสจากเบนฟิก้า 65 ล้านยูโร แข่งวัย 23 ปีเจอปัญหาผลงานไม่ต่อเนื่องเพราะเจ็บบ่อย อย่างไรก็ตามเมื่อแข่งไวก็ยิงเรื่อยๆ 18 ลูกจาก 48 เกม ราคาในตลาดเวลานี้ 50 ล้านยูโร ลำดับ 7 เอเมริก ลาป็อก กองหลังสเปนิชย้ายจากแอตเลติกบิลเบามาร่วมงานแมนซิตี้เมื่อมกราคม 2018 ก็ร่วมคว้าแชมป์เมเจอร์หลายรายการกับผู้จัดการทีมโจเซฟ กวาเดียล่าไล่เรียงก็ยัง 5 แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษกระทั่งโยกสู่อัลนาเซอร์ช่วงซัมเมอร์ 2023 หลังจากได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกหมาดๆลำดับ 8 บรูโน่ แฟร์นันด์กองกลางโปรตุเกสย้ายจากสปอร์ติ้งลิสบอนมาเล่นให้แมนเต็ดสนนราคา 65 ล้านยูโร ถูกยกให้เป็นการเซ็นที่ดีสุดหลังพ้นยุคอดีตผู้จัดการทีมเซอร์อเล็กเฟอร์กูสัน บรูโน่กดไป 85 ประตู 76 แอสซิสต์จากการเล่นกว่า 260 นัด ปัจจุบัน 30 ปีแล้วยังราคาไม่หล่นอยู่ราว 55 ล้านยูโร ลำดับ 9 คริสเตียน พูลิซิชย้ายจากดอร์ทมุนด์มาเชลซีมกราคม 2019 เรทที่ 64 ล้านยูโร แบบที่เปี่ยมด้วยความคาดหวัง ทว่าผลงานใต้เครื่องแบบสิงห์บลูเพียง 26 ประตู 21 แอสซิสต์จากการเล่น 145 เกม โดยเวลานี้แข้งอเมริกันไปค้าฝีเท้าอย่างเอซีมิลานแห่งเซเรียอาอิตาลี ลำดับ 10 ปีแอร์เอมริก โอบาเมยอง โอบาย้ายจากดอร์ทมุนด์มาอาร์เซนอลเมื่อมกราคม 2018 เรท 64 ล้านยูโร ผลงานน่าพอใจ 92 ประตูจาก 163 เกม แข้งกาบองได้เป็นกัปตันยุคแรกของเฮดโค้ชมิเกลอาร์เตต้าร่วมคว้าแชมป์ FA คัพ 1 สมัย ค่อยย้ายฟรีไปบาร์เซโลนาสิ้นมิถุนายน